สร้างรายได้ง่ายๆกับ AFbrother นะครับ ลักษณะการทำการรับงานนะครับ กดเพิ่มโซเชียลมีเดีย เพื่อนๆสามารถกดรับงานได้ที่ Facebook Instagram YouTube Twitter TikTok นะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้ว ให้เรากลับมาที่หน้าหลักนะครับ หลังจากนั้นให้เรารอทางระบบอนุมัตินะครับ มันจะขึ้นว่ารอดำเนินการ เมื่อเราได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปที่หน้า ไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ ไปที่เมนู Influencer นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดดูงานทั้งหมดนะครับ ระบบได้ส่งงานวันที่ 26 เมษายน 2023 หลังจากนั้นให้เรากดไปที่โลโก้ YouTube นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดหมายเลข 1 เพื่อดูรายละเอียดของงานนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเราอ่านรายละเอียดของงานแล้วให้เรากดย้อนกลับนะครับ ถ้าเราจะส่งงานต้องรอ Marketer ยืนยันงานก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถส่งลิงก์ที่เราลงใน YouTube ได้นะครับ สามารถแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเอง กดชวนเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นกดคัดลอกนะครับ เท่านี้เองนะครับ สร้างรายได้ง่ายๆกับ AFbrother สร้างรายได้ง่ายๆกับ AFbrother นะครับ หากท่านใดและเพื่อนๆสนใจสามารถกดลิงก์สมัครใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ